สาธุขอเจริญพร พญายักษ์วัดแจ้งหรือยักษ์วัดอรุณราชวรารามที่ยืนเฝ้าหน้าสมมงกุฎประตูหน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ถือว่าเป็นยักษ์คู่แรกในสยามประเทศ เป็นยักษ์ที่วัดอรุณราชวรารามเรา ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่พระอารามอย่างหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งสวยงามในความเป็นสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจสิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือเราเป็นยักษ์คู่แรกในประเทศไทยเมื่อเป็นยักษ์คู่แรกเราก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลยักษ์เราถึงเป็นที่มาของยักษ์พญายักษ์วัดแจ้งนั่นเองขอเจริญพรนะ
พญายักษ์วัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามถือว่าเป็นต้นแบบของพญายักษ์ทั้งหมด คติโบราณนั้นเชื่อว่ายักษ์นั้นเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพ เป็นผู้ปกครองของยักษ์ทั้งหลาย ยักษ์ที่วัดอรุณราชวรารามนั้นเป็นยักษ์ซึ่งอยู่ในเขตพระอารามถือว่าเป็นยักษ์ซึ่งทรงธรรม เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มาวัดอรุณราชวรารามเห็นพญายักษ์วัดแจ้งแล้วก็มีพญายักษ์วัดแจ้งนี่เองนำมาให้ ใกล้พระศาสนามากขึ้น มีพญายักษ์วัดแจ้งนี่เป็นเครื่องนำหรือเป็นสื่อให้ถึงพุทธธรรม โดยคติโบราณก็เชื่อว่าพญายักษ์เป็นผู้ทรงหิริโอตตัปปะเพราะฉะนั้นพญายักษ์วัดแจ้งก็จะมีคาถาซึ่งจะเรียกว่าเป็นคาถากล่าวถึงหรือพรรณนาถึงพญายักษ์โดยขึ้นต้นว่ายักษ์โขโย อรุเนรัมเมโดยสาระสำคัญก็คือการระลึกถึงธรรมะคือหิริและโอตตัปปะเมื่อท่านสาธุชนได้บูชาพญายักษ์วัดแจ้งก็ขอให้ระลึกถึงธรรมะที่พญายักษ์นั้นทรงไว้อยู่ก็ขอเชิญชวนให้มา เยี่ยมพญายักษ์วัดแจ้งและมาร่วมในพิธีนี้โดยทั่วกันขอเจริญพร
ขอพรนั้นจงเป็นของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าและผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าด้วยเทอญ การที่ข้าพเจ้า มาร่วมพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ และยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ขอให้สื่อถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วสกลจักรวาล
พญายักษ์วัดแจ้งเนี่ยเราสร้างขึ้นอย่างมี วัตถุประสงค์อย่างน้อยก็เป็น ผู้รักษาประตูเข้าพระอุโบสถ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มองเรื่องการขลังอะไรแต่ว่าก็มีคุณค่าอยู่ในตัวเพราะว่าเป็น สัญลักษณ์แสดงถึงประตูสู่ธรรมะ อันนี้มองในแง่รูปธรรมนะท่านเหมือนกับว่านำ
ครับ
คล้ายๆผู้นำบุญนะให้เข้าใกล้พระรัตนตรัย
ครับ
ในแง่หนึ่งก็ท่านเหมือนเป็นยักษ์ซึ่งอยู่ในวัดเป็นยักษ์ ของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ซึ่งจะนำถ้าเกิดว่าท่านได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าอาจจะนำธรรมะมาให้เราก็ได้
ครับ
นั้นการบูชาก็ไม่ได้ มุ่งไปที่วัตถุประสงค์อื่นก็คือให้ท่านเนี่ยเป็นเครื่องนำให้ท่านมาสู่ธรรมะแต่ว่านี่เป็นความโชคดีของพุทธบริษัทซึ่งเราจำลองพญายักษ์วัดแจ้งเนี่ยให้โยมไปที่บ้านเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าได้องค์จำลองไปแล้วนึกถึงพญายักษ์วัดแจ้ง ตนจริงก็เจริญพรเชิญมาเยี่ยม พญายักษ์วัดแจ้งคู่จริงนี้ก็ได้ที่วัด เพราะนั้นการมีพญายักษ์วัดแจ้งไปเนี่ย เท่ากับว่ามีเครื่องเตือน ว่าอ้อถึงเวลาจะต้องมาเยี่ยมพญายักษ์วัดแจ้งแล้ว